และนี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอดใน A Quiet Place The Road Ahead วันที่หนึ่งของการรุกรานจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจะได้รับบทเป็นอเล็กซ์เทเลอร์ สาวมหาลัยที่กำลังใช้ช่วงเวลาในวันหยุดไปกับการพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว เธอและแฟนหนุ่มมาตินออกสำรวจเส้นทางธรรมชาติในป่ากันตามปกติ แมกไม้สีเขียว ลำน้ำไหลเอื่อย ประกอบกับภาพสัตว์ป่าที่ออกหากิน ทุกสิ่งเป็นไปอย่างที่มันควรเป็น ก่อนที่มาตินจะได้ยินเสียงบางอย่างและขอแยกตัวออกไปสำรวจคนเดียว ด้วยความเป็นห่วงอเล็กซ์จึงออกตามรอยเขาไปจนพบกับบ้านร้าง เธอเดินเข้าไปตามหามาตินที่นั่น แต่กลับพบแต่เพียงความว่างเปล่า เมื่อไม่เจอใครเธอจึงปีนหน้าต่างออกมา แต่ยังไม่ทันจะได้ตั้งตัวมาตินก็โผล่มาแกล้งให้เธอตกใจซะก่อน เขาหัวเราะร่าและคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่อเล็กกลับไม่คิดแบบนั้น เธออุตส่าห์ออกตามหามาตินด้วยความเป็นห่วงและกลัวว่าเขาจะทำอะไรโง่ๆจนได้รับบาดเจ็บ ด้วยความตกใจและวิตกกังวลทำให้อาการหอบของเธอกำเริบขึ้น โชคดีที่ในขณะนั้นลอร่าแม่ของมาตินผ่านมาพอดี เธอช่วยให้อเล็กสงบลงก่อนที่ตัวเกมจะตัดสลับมาที่วันที่ หนึ่งร้อยห้า หลังการลุกราน ด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกหนักมันช่วยกลบเสียงฝีเท้าทำให้อเล็กและมาตินสามารถเดินทางมาที่ฟาร์มเรดคลาวได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากเสบียงในโรงพยาบาลที่กลุ่มของพวกเขาหลบภัยอยู่เริ่มที่จะร่อยหรอลงเต็มที พวกเขาจึงจำเป็นต้องออกหาอาหารและสิ่งของอื่นๆ ทั้งคู่ตัดสินใจแยกกันสำรวจ โดยอเล็กจะเน้นไปที่ยารักษาโรค แบตเตอรี่ และวิทยุ เธอต้องการชิ้นส่วนของมันเพื่อใช้ในการประดิษฐ์อุปกรณ์บางอย่าง ในระหว่างทางเธอจะได้พบกับกระดาษโน้ตที่ข้อความในนั้นระบุถึงข้อมูลของเจ้าสิ่งมีชีวิตลึกลับว่า แม้พวกมันจะตาบอดแต่กลับมีประสาทรับเสียงที่ยอดเยี่ยม ทั้งยังมีผิวหนังที่แข็งแรงทนทานขนาดที่กระสุนยังยิงไม่เข้า อะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดเสียงดังจะถูกพวกมันฉีกทิ้งอย่างไร้ความปราณี ในช่วงแรกของการรุกราน มนุษย์ที่มีชีวิตรอดพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาวิธีตอบโต้ แต่แม้ว่าจะด้วยวิธีไหนพวกเขาก็พบแต่ความล้มเหลว เมื่อการโจมตีไร้ผล ผู้คนจึงเลือกที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตแทน และถึงแม้ว่าพวกมันจะไวต่อเสียง แต่ถ้ามีเสียงรบกวนที่ดังกว่าอยู่รอบๆยกตัวอย่างเช่น เสียงฝน เสียงน้ำตก เสียงการทำงานของเครื่องจักร พวกมันก็จะไม่ได้ยินเสียงการกระทำของเรา อเล็กสำรวจซากอาคารจนพบเข้ากับห้องเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นั่นเธอจะได้รับชิ้นส่วนตามที่เธอต้องการ ทั้งยังได้รับเบาะแสว่ามีกองกำลังป้องกันชาติตั้งค่ายอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกเขามีอาหารและยามากพอจะแบ่งปันให้ผู้รอดชีวิตทุกคน อเล็กเก็บแผนที่ที่ระบุตำแหน่งของค่ายดังกล่าวเอาไว้ และเดินตามหาห้องเก็บเวชภัณฑ์ต่อไป เธอบังเอิญพบที่ตรวจครรภ์ในห้องเก็บยา อะไรบางอย่างดลใจให้เธอใช้มัน และผลที่ออกมาทำให้เธอตกใจมาก เธอกำลังตั้งครรภ์ นี่อาจเป็นข่าวร้ายที่สุดในเวลาแบบนี้ อเล็กสงบสติอารมณ์ก่อนจะเดินออกจากห้องไปสมทบกับมาตินที่รอเธออยู่ มาตินบอกว่าเขาพบคลังอาหารแล้ว และดูเหมือนเจ้าของเดิมจะตัดสินใจทิ้งมันไว้ที่นี่ ทั้งคู่ลงมาที่ชั้นใต้ดินของอาคาร มาตินสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของอเล็กซ์ เขาพยายามปลอบใจเธอด้วยการมอบถุงมือให้เป็นของขวัญ อเล็กซ์ตัดสินใจบอกเรื่องที่เธอตั้งครรภ์อยู่ให้มาตินรู้ เขาดีใจมากที่กำลังจะได้เป็นพ่อคน และบอกว่าในที่สุดก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสักที ทั้งคู่รู้แล้วว่าเขาต้องหาทรัพยากรเพิ่ม แค่ลำพังของที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูชีวิตน้อยๆที่กำลังจะลืมตาตื่นมาดูโลก ทั้งคู่วางแผนว่าจะกลับไปเก็บของที่โรงพยาบาลก่อน จากนั้นจึงค่อยเดินทางไปที่ค่ายของกองกำลังป้องกันชาติ ส่วนในค่ำคืนนี้พวกเขาตัดสินใจพักผ่อนกันที่นี่ รุ่งเช้ามาตินเก็บสัมภาระส่งให้อเล็กซ์ก่อนจะย้ำว่าเขาใส่อะไรบางอย่างลงไปในกระเป๋าเธอด้วย ฝนที่ตกหนักหยุดไปแล้ว ทั้งคู่จึงต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น และในขณะที่อเล็กซ์พยายามปีนข้ามต้นไม้ที่ขวางทาง เปลือกไม้กลับแตกออกส่งผลให้เกิดเสียงดังดึงดูดความสนใจของเจ้าเอเลี่ยน มือของเธอติดอยู่ในรอยแตกทำให้ไม่สามารถหนีไปไหนได้ โรคหอบของเธอกำเริบขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่อสูรร้ายใกล้เข้ามา เธอหยิบยาพ่นออกมาใช้ แต่ด้วยความตื่นตระหนกทำให้ขวดยาหลุดมือไป เสียงกระทบของมันดึงดูดเจ้าเอเลี่ยนให้เข้าถึงตัวพวกเขาอย่างรวดเร็ว ในวินาทีนั้นมาตินกลับตะโกนและวิ่งออกห่างจากอเล็กทันที เขายอมสละชีวิตเพื่อช่วยเธอและลูกในท้อง วันที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของการรุกราน อเล็กและลูกในท้องรอดกลับมาที่โรงพยาบาลได้สำเร็จ ในขณะที่เธอกำลังสร้างเครื่องตรวจจับเสียง เคนเนตพ่อของเธอก็เปิดประตูเข้ามาทักทาย โดยความเป็นหมอ เคนเนตทราบอยู่แล้วว่าอเล็กกำลังตั้งท้อง เขาแค่รอโอกาสเหมาะๆที่จะเข้ามาคุยกับเธอ หลังจากที่เธอเสียมาตินไป เธอก็เอาแต่เก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใคร เคนเนตเสนอให้อเล็กบอกเรื่องนี้กับลอร่าแม่ของมาติน แต่อเล็กไม่เห็นด้วย เพราะคิดว่าลอร่าคงไม่ยกโทษให้เธอแน่ โดยเฉพาะเมื่อเธอเป็นสาเหตุให้มาตินต้องเสียชีวิต เคนเนตกลับไม่คิดแบบนั้น เขามองว่าที่ลอร่าทำตัวแปลกไปเป็นเพราะกำลังเสียศูนย์ เธอเสียสามีและลูกชายให้กับเจ้าปีศาจ บางทีการหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใหม่อาจช่วยให้เธอดีขึ้น แต่ไม่ว่ายังไงอเล็กก็จะไม่บอกลอร่าอยู่ดี เธอตัดสินใจแล้วว่าจะออกจากที่นี่โดยมีเป้าหมายเป็นค่ายอพยพ เมื่อเคนเนตได้ยินดังนั้นจึงห้ามเธอเอาไว้ เขาให้เหตุผลว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าค่ายนั้นมีอยู่จริงไหม และต่อให้มันมีอยู่จริง ก็อาจเป็นคนอื่นที่แอบอ้างตนเป็นกองกำลังรักษาชาติก็ได้ เขาจะลองใช้วิทยุสื่อสารเพื่อติดต่อพวกนั้น ถ้ายืนยันได้แล้วว่าเป็นคนของกองกำลังรักษาชาติจริง ค่อยมาคิดกันว่าจะเอายังไงต่อ อเล็กยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวก่อนที่เคนเนตจะแยกตัวออกไป ทำให้เธอได้มีเวลาส่วนตัวอีกครั้ง เธอสำรวจกระเป๋าเป้ที่มาตินทิ้งไว้ให้เธอ ในนั้นเธอจะพบกับจดหมายที่เขาเขียนบรรยายถึงลูก เขาทั้งดีใจและตื่นเต้นที่จะได้เป็นพ่อคน ถึงขนาดคิดชื่อพร้อมความหมายเอาไว้มากมาย แต่น่าเสียดายที่เขาคงไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่พ่อที่ดีแล้ว เธอต้องเก็บงำความเศร้าเอาไว้ในใจ ตอนนี้อเล็กซ์ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ เธอแอบลงไปที่ห้องเก็บของเพื่อหยิบแบตเตอรี่และยาบางส่วนออกมา โดยในระหว่างทางเธอจะได้รับรู้ว่ามีหลายคนที่คิดจะแยกตัวออกไปจากที่นี่เหมือนเธอ ทั้งหมดเป็นเพราะกฎบ้าๆที่ลอร่าตั้งขึ้น เธอสั่งให้ทุกคนอยู่แต่ในความเงียบและงดการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอก เมื่อผู้คนเริ่มมองไม่เห็นอนาคต พวกเขาจึงเลือกที่จะเดินจากไป ด้วยอุปกรณ์ที่เธอหยิบมาจากห้องเก็บของ อเล็กซ์สร้างเครื่องตรวจวัดระดับเสียงได้สำเร็จ และด้วยความเหนื่อยล้าทำให้เธอเผลอหลับไปก่อนที่จะถูกปลุกขึ้นมาโดยแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เป็นลอร่าที่แอบเข้ามาในห้อง และตอนนี้เธอรู้แล้วว่าอเล็กซ์กำลังตั้งท้องหลานของเธออยู่ ลอร่าโกรธมากที่อเล็กซ์ปิดบังเรื่องนี้ เธอตัดสินใจขังอเล็กซ์ไว้ในห้อง โดยทิ้งท้ายไว้ว่าจะไม่ยอมให้อเล็กซ์ทำร้ายคนในครอบครัวของเธออีก อเล็กซ์ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องนั่งรออยู่แบบนั้น จนสุดท้ายเมื่อความอดทนที่มีหมดลง เธอเลือกที่จะหลบหนีออกไปผ่านทางช่องระบายอากาศ ก่อนที่เธอจะทำสำเร็จ เคนเนตก็ได้เปิดประตูเข้ามา ตอนนี้เขาเชื่อแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับอเล็กและเด็กในท้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลอร่าตัดสินใจทำกับเธอเหมือนนักโทษ แผนของเขาคือแยกทางกันหลบหนี โดยมีจุดหมายปลายทางเป็นค่ายอพยพ เคนเนตเลือกที่จะส่งลอร่าเข้าไปในช่องระบายอากาศ ส่วนตัวเขาตั้งใจจะหลบไปอีกทาง ทันทีที่อเล็กขึ้นไปบนช่องระบายอากาศได้สำเร็จ ลอร่าและลูกสมุนอย่างมาร์กก็เดินเข้ามา พวกเขาบังคับให้เคนเนตบอกว่าเอาอเล็กไปซ่อนไว้ที่ไหน แน่นอนว่าเคนเนตไม่ยอมบอก มาร์คจึงเริ่มใช้กำลังกับเขา การกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดเสียงดังดึงดูดพวกเอเลี่ยนเข้ามา ความโกลาหลแพร่กระจายไปทั่ว ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดจบของสถานที่หลบภัยแห่งนี้ซะแล้ว อเล็กใช้ความพยายามอย่างหนักในการหลบหนีออกจากโรงพยาบาล เส้นทางใต้ดินทะลุผ่านลานจอดรถนำพาเธอมาที่ป่าด้านหลัง เธอเดินเลาะผ่านป่าไปตามแนวรถไฟ ซึ่งในระหว่างทางเธอจะพบว่าลอร่าและมาร์คก็สามารถหนีรอดออกมาจากโรงพยาบาลได้เช่นกัน อเล็กซ์เดินตามทางไปจนพบกับบ้านหลังหนึ่ง เธอจำเป็นต้องตัดผ่านบ้านหลังนี้เพื่อหลบเลี่ยงการไล่ล่าจากเจ้าเอเลี่ยน โชคไม่ดีที่ลอร่าตามมาพบเธอเข้า ด้วยความตกใจทำให้เธอพลัดตกจากหลังคา ทันทีที่ร่างของเธอกระทบพื้น พวกเอเลี่ยนก็กรูกันเข้ามา เธอรีบตั้งสติและใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด หลังจากหลบหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาได้ ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปวันที่หนึ่งของการรุกรานอีกครั้ง เรื่องราวจะดำเนินต่อจากที่อาการหอบของอเล็กเริ่มดีขึ้น เธอและลอร่าจะเดินกลับมาที่บ้าน เราจะได้พบกับโรเบิร์ตสามีของลอร่า พร้อมกับเคนเนตที่กำลังตั้งปาร์ตี้บาร์บีคิวกันอยู่ มาร์ตินจะเข้ามาขอโทษที่ทำให้อเล็กตกใจ ทั้งคู่คุยกันสักพักก่อนจะถูกขอให้ไปช่วยหยิบที่เปิดขวดให้หน่อย เมื่อเข้าไปในตัวบ้านเราจะได้รับรู้เรื่องราวของอเล็กเพิ่มเติมว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลง มาร์ตินเห็นว่าอเล็กสนใจแผ่นเสียงของแม่ เขาจึงอาสาพาเธอขึ้นไปดูของสะสมบนห้องใต้หลังคา ณ ที่แห่งนั้นอเล็กพบกับแผ่นเสียงหายากมากมาย และยังเจอกับอาวุธปืนอีกหลายกระบอก ทั้งหมดเป็นของรอร่า ซึ่งแท้จริงแล้วรอร่ามีอาชีพเป็นนายพราน แถมยังฝีมือดีซะด้วย หลังชื่นชมของสะสมอยู่สักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจากท้องฟ้า เมื่อมองออกไปจึงเห็นเป็นกลุ่มอุกกาบาตพุ่งลงมายังพื้นโลก วันที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของการรุกราน อเล็กเดินตามเส้นทางมาจนถึงค่ายอพยพ สภาพของที่นี่ดูไม่ดีนัก มันเต็มไปด้วยกับดักและเศษซากของร่างไร้วิญญาณ เธอตามหาที่ปลอดภัยเพื่อรอคอยเคนเนต โดยทั้งคู่จะได้พบกันอีกครั้งในห้องกระจายเสียง ดูเหมือนว่าเคนเนตจะได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาในขณะที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล เขาค้นพบว่ากลุ่มคนของที่นี่เพิ่งจะล่าถอยออกไปได้ไม่นาน หลังจากที่ได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนผ่านวิทยุ หนทางเดียวที่จะรู้ได้ว่าพวกเขาไปไหนคือการเปิดใช้งานวิทยุสื่อสารอีกครั้ง เมื่ออเล็กได้ยินดังนั้นจึงอาสาออกไปซ่อมเครื่องรับส่งสัญญาณ เธอฝ่าดงกับดักไปพร้อมกับต้องระวังเจ้าเอเลี่ยนที่คอยไล่ล่า หลังจากที่วิทยุกลับมาใช้งานได้ ทั้งคู่จะได้รับข้อความว่ามีกลุ่มคนวางแผนจะอพยพออกไปจากที่นี่ด้วยการใช้เรือ เนื่องจากเจ้าเอเลี่ยนพวกนี้ว่ายน้ำไม่ได้ การเดินทางข้ามทะเลจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด พวกเขากำลังลำเลียงคนและของอยู่ที่ท่าเรือคินตัน ใครก็ตามที่ได้รับข้อความนี้ก็ให้มารวมตัวกันที่นั่น หลังสิ้นสุดข้อความเคนเนตจึงบอกให้อเล็กรีบกลับมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปที่ท่าเรือด้วยกันแต่เมื่ออเล็กไปถึง เธอกลับพบว่าเคนเนตถูกลอร่ายิงจนเสียชีวิตไปแล้ว เสียงปืนเรียกให้เจ้าปีศาจพุ่งเข้ามาจู่โจมลอร่าทันที มันลากตัวลอร่าออกไปทิ้งให้อเล็กอยู่กับร่างไร้วิญญาณของพ่อ เธอได้แต่ทำใจยอมรับและมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือเพียงลำพัง วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของการรุกราน อเล็กเดินทางออกจากค่ายอพยพโดยมีเป้าหมายเป็นท่าเรือคินตัน เธอต้องเดินผ่านสะพานข้ามแม่น้ำซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยเศษซากของตู้รถไฟที่ถูกจู่โจมโดยเจ้าพวกนั้น เมื่อไม่สามารถเดินผ่านด้านบนได้ เธอจึงเลือกมุดลงใต้สะพาน โดยหวังว่าจะเดินลอดผ่านเจ้าพวกเอเลี่ยนไปไม่ให้มันรู้ตัว แต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้บันไดที่เธอใช้ปีนขึ้นมาเกิดร่วงลงไปในน้ำ เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องวิ่งหนีเข้าไปในโรงสูบน้ำขนาดใหญ่ ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับมาที่วันที่หนึ่งของการรุกรานอีกครั้ง ในคราวนี้จะเป็นฉากขับรถหลบหนี ลอร่าทำหน้าที่เป็นคนขับ ส่วนอเล็กและมาร์ตินพยายามใช้ปืนลูกซองช่วยยิงสกัด พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลที่เคนเนตประจำการอยู่ แต่สุดท้ายรถของพวกเขากลับเสียหลักพลิกคว่ำทำให้เจ้าเอเลี่ยนไล่ตามมาทัน มาร์ตินได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไปชั่วครู่ ลอร่าพยายามบอกให้ทุกคนเงียบเสียงเอาไว้ ทั้งยังห้ามไม่ให้เราเหนี่ยวไกในขณะนั้นเองที่มาร์ตินได้สติขึ้นมา เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเจ้าปีศาจพบเหยื่อของมัน นั่นทำให้อเล็กไม่มีทางเลือก เธอตัดสินใจยิงใส่มันทันที โดยผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้ากระสุนธรรมดาย่อมไม่อาจทำอะไรมันได้ มันหันมาจู่โจมใส่อเล็ก แต่สามีของลอร่าเอาตัวเองมาบังไว้ เขาเลือกที่จะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่น การสูญเสียครั้งนั้นทำให้ลอร่าเริ่มตั้งแง่กับอเล็กเรื่อยมา กลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบัน อเล็กหลบเข้ามาในสถานีสูบน้ำขนาดใหญ่ เธอใช้เสียงรบกวนของเครื่องจักรในการพรางตัวเพื่อหลบเลี่ยงจากเจ้าพวกนั้น เมื่อหลบหนีออกมาได้ เธอเดินตัดผ่านตัวเมือง เพื่อมุ่งเข้าสู่เขตท่าเรือ แต่เมื่อไปถึงเธอกลับพบว่าขบวนเรืออพยพได้ออกไปจากที่นี่แล้ว อเล็กซ์หลบเข้าไปในห้องควบคุม ภายในนั้นเธอกลับได้พบความหวังใหม่ มันมาในรูปแบบของสปีดโบ๊ทลำเล็กที่ดูแล้วน่าจะยังใช้การได้ เรือลำนี้เป็นของหน่วยกู้ภัย มันรอคอยเธออย่างสงบอยู่ที่สถานีดับเพลิง อเล็กฮึดสู้อีกครั้งก่อนมุ่งหน้าออกจากท่าเรือ ณ สถานีดับเพลิง อเล็กจะต้องซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง เพื่อเปิดประตูโรงเก็บยานพาหนะ แต่โชคไม่ดีที่ฟิวส์เกิดระเบิดขึ้น ไฟฟ้าลัดวงจรทำให้เกิดเพลิงไหม้รุนแรง ระบบดับไฟอัตโนมัติก็เสียหายจากแรงกระชากของไฟเช่นกัน เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเปิดระบบดับเพลิงด้วยตนเอง แน่นอนว่าเธอยังถูกเจ้าเอเลี่ยนไล่ล่ามาตลอดเส้นทาง กว่าจะเปิดระบบดับเพลิงได้ไฟก็ลุกลามไปทั่วแล้ว เมื่อมีไฟย่อมต้องมีควัน ซึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องดีกับอเล็ก ปกติเธอก็มีปัญหาด้านระบบหายใจอยู่แล้ว ยิ่งเมื่อสูดควันเข้าไปทำให้เธอหายใจไม่ออกและเริ่มหมดสติ ในขณะนั้นเองที่เธอรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างลากเข้าไป แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาเราจะได้พบกับลอร่าอีกครั้งในสภาพบาดเจ็บหนัก อเล็กตกใจลนลาน แต่ลอร่ากลับบอกให้เธอใจเย็นๆ เธอมาที่นี่เพื่อช่วยให้อเล็กเดินทางได้อย่างปลอดภัย และขอโทษในทุกเรื่องที่ได้กระทำลงไป เมื่อพูดจบลอร่าจะมอบหน้ากากกันแก๊สให้เธอ อเล็กรู้ดีว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกัน เธออภัยให้ลอร่าทั้งยังยอมให้สัมผัสกับลูกในท้อง เมื่ออเล็กหันมาหยิบหน้ากากกันแก๊ส ลอร่าก็รีบหลบออกไปอีกทาง เธอตั้งใจใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อโดยมุ่งหน้าไปที่ประภาคารเพื่อเปิดสัญญาณเตือนภัย เสียงของมันดังมากพอที่จะดึงดูดความสนใจเจ้าเอเลี่ยน นั่นทำให้อเล็กสามารถเอาเรือออกจากสถานีได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่เสียงของประภาคารค่อยๆดับลงไปอย่างช้าๆ สองชีวิตแล่นเรือออกไปอย่างไร้จุดหมาย จนในที่สุดก็ได้รับสัญญาณติดต่อผ่านทางวิทยุ และนี่คือเรื่องราวใน A Quiet Place The Road Ahead เราก็ได้แต่หวังว่าอเล็กจะเดินทางปลอดภัยไปจนถึงที่หมาย และยังคาดหวังว่าเด็กในท้องจะเติบโตมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง เพื่อนๆคิดว่าสองแม่ลูกจะเอาชีวิตรอดจากโลกที่โหดร้ายแบบนี้ได้ไหม ลองคอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมกี้กอกระพงทอดน้ำปลาคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
We're here.